ทุกชนเผ่ามีพิธีกรรมที่มาจากความเชื่อ ความศรัทธา เป็นภูมิปัญญาในอดีตที่มีไว้เพื่อควบคุมชนเผ่าของตน ให้สมาชิกของชนเผ่าอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี ความสงบสุข และมักจะเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับผี เช่นกับชนเผ่าย้อในพื้นที่ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ที่ยังคงรักษาพิธีเสี่ยงข้อง หรือเสี่ยงของ มาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน เสี่ยงของ หรือเสี่ยงข้อง เป็นพิธีที่สร้างขึ้นจากความเชื่อในเรื่องผี ที่ใช้ในการเสี่ยงทายเหตุการณ์ที่มนุษย์ไม่สามารถทราบได้ เช่นเสี่ยงทายสิ่งของที่หายไป ทำนายเกี่ยวกับการทำมาหากินและขับไล่ผีที่มารบกวนความสุขของคนในชุมชน และสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ จะใช้ก็ต่อเมื่อชุมชนหมดหนทางแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆได้ตามกฎเกณฑ์ของสังคม พิธีเสี่ยงข้องเป็นภูมิปัญญาที่เป็นกลวิธีที่จะให้คนในชุมชนไม่กล้าทำผิด เนื่องจากถ้าทำผิดแล้วคนอื่นจะรู้ในภายหลัง พิธีเสี่ยงข้องเป็นที่พึ่งของคนในชุมชนที่ได้รับความทุกข์ ทั้งนี้ด้วยความเชื่อที่ว่าเสี่ยงข้องสามารถขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปได้ คนในชุมชนก็จะรู้สึกปลอดภัยและเป็นสุข เป็นที่มาของความไม่ประมาท มีโอกาสในการเตรียมการป้องกัน นอกจากนี้ สิ่งสำคัญคือ เป็นพิธีกรรมนำมาซึ่งความสามัคคี ความซื่อสัตย์ ความเที่ยงธรรมในหมู่คณะ ในการทำพิธี สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องมีหุ่นเสี่ยงข้อง ซึ่งทำจากอุปกรณ์ต่างๆ ได้แก่ข้องใส่ปลาที่ใช้แล้ว หรือข้องใหม่ก็ได้ที่มีขนาดพอเหมาะ ไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป ถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์และขลัง ต้องเป็นข้องที่ใช้แล้ว นอกจากนั้นก็จะมีไม้ไผ่เพื่อนำมาประกอบเป็นแขนขา กะลามะพร้าวแห้ง ที่สามารถครอบปากข้องได้ เสื้อ กางเกง ขนาดพอดีที่จะสวมใส่ เป็นสีแดง สีดำ ผ้าสีแดงขนาดกว้างประมาณ 2 นิ้ว ยาวประมาณ 50 เซนติเมตร นำอุปกรณ์ต่างๆที่กล่าวมา ประกอบเข้ากับข้อง มีการแต่งหน้าแต่งตาให้มีลักษณะคล้ายกับคนมากที่สุด หลังจากขั้นตอนการประกอบข้องกับอุปกรณ์ตกแต่งให้มีลักษณะคล้ายคนมากที่สุดเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ขั้นตอนสำคัญต่อไป คือการปลุกเสก เป็นขั้นตอนของการนำหุ่นเสี่ยงข้องมาทำพิธี ซึ่งต้องมีคาย คายหมายถึงค่ายกครูในการทำพิธีตามที่หมอกำหนด และบุคคลสำคัญคือหมอปลุกเสก เป็นผู้ทำการปลุกเสกซึ่งจะขาดไม่ได้ นอกจากนั้น จะยังมีผู้ทำหน้าที่จับ หรือที่เรียกว่าผู้เต้า ซึ่งหมายถึงคนที่หมอเตรียมไว้ สำหรับจับขาหุ่นเสี่ยงข้องจำนวน2 คน และ2 คนควรจะเป็นคนที่เคยจับเสี่ยงข้องมาก่อน การจับเสี่ยงข้องไม่ใช่ว่าใครก็สามารถจับได้ คนจับบางทีเรียกว่าคนเต้าเสี่ยงข้อง ต้องเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงและจิตแข็ง และจะยังมีผู้ถามเสี่ยงข้อง ซึ่งจะเป็นใครก็ได้ หรือถ้าทำพิธีเสี่ยงข้อง ต้องเชิญผีปู่ตามาเข้าสิง ก็จะต้องมีเฒ่าจ้ำ หมายถึงผู้ดูแลศาลเจ้าปู่ตามาเป็นผู้ซักถามเสี่ยงข้อง หรือร่วมพิธีด้วย และยังมีเครื่องปลุกเสกที่ใช้ในพิธี พิธีเริ่มด้วยเฒ่าจ้ำไปเชิญวิญญาณของผีปู่ตามารับรู้การทำพิธี เสร็จแล้วหมอปลุกเสกจะเริ่มปลุกเสกด้วยคาถาปลุกเสก โดยนั่งพับเพียบ มีผ้าขาวม้าพาดเฉียงบนบ่า หลังจากนั้นหมอปลุกเสกจะจุดเทียนหนึ่งคู่ และกล่าวอัญเชิญเทวดาให้มาเป็นสักขีพยาน แล้วกราบ3 ครั้ง จากนั้นก็นำผู้ร่วมพิธีกล่าวคำไหว้พระ เมื่อไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้จับเสี่ยงข้องก็จะมาจับขาเสี่ยงข้อง จากนั้นหมอปลุกเสกจะรินสุราลงไปในขัน เพื่อทำเป็นน้ำมนต์ สำหรับรดเสี่ยงข้อง เหมือนเป็นการให้เสี่ยงข้องดื่ม จากนั้น หมอจะเริ่มท่องคาถาปลุกเสกพร้อมกับเอาสุรารดที่หุ่นเสี่ยงข้อง และเริ่มเสี่ยงทาย เพื่อต้องการทราบว่าวิญญาณของเสี่ยงข้องมาสิงในหุ่นหรือยัง โดยหมอจะเป็นผู้ถามว่า ขณะนี้เสี่ยงข้องมาหรือยัง ถ้ามาแล้วขอให้หุ่นกระดุกกระดิกแรงๆ ถ้ายังไม่มาขอให้อยู่นิ่งๆ เมื่อหมอกล่าวจบ ถ้าหุ่นเสี่ยงข้องเฉย ก็แสดงว่าวิญญาณเสี่ยงข้องยังไม่เข้าสิง หรืออาจเป็นเพราะผู้จับไม่ถูกใจเสี่ยงข้อง หรือผู้จับทั้งสองธาตุไม่ถูกกัน อาจต้องเปลี่ยนตัวผู้จับใหม่ ถ้าหุ่นเสี่ยงข้องเคลื่อนไหว ก็แสดงว่าวิญญาณเสี่ยงข้องเข้าสิงแล้ว หากต้องการทราบหรือให้เสี่ยงข้องทำอะไร ก็จะทราบคำตอบได้จากการเคลื่อนไหวของหุ่นเสี่ยงข้อง หุ่นจะเคลื่อนไหวในลักษณะโยกตัวไปข้างหน้าและข้างหลัง ซึ่งจะเร็วและแรงมาก หากต้องการทราบที่อยู่ของสิ่งของที่เราไม่สามารถรู้หรือมองเห็นได้ เช่นผี หรือของที่ตกหาย หรือแหล่งน้ำใต้ดิน และชี้ตัวผู้กระทำผิด หุ่นเสี่ยงข้องก็จะพาผู้จับทั้งสอง วิ่งหรือเดินไปตามหาได้ โดยผู้จับไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่จับหุ่นไว้ หุ่นก็จะพาไปเอง พิธีเสี่ยงข้อง หรือเสี่ยงของ ของชนเผ่าย้อ ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ยังคงอยู่ในความศรัทธาและความเชื่อของคนในชุมชน เป็นพิธีกรรมที่มีผลต่อจิตใจของคนในชนเผ่า ที่หวังผลจากการกระทำอย่างลึกซึ้ง ที่ต้องการให้คนในชนเผ่าไม่กล้าทำผิด เพราะเสี่ยงข้องสามารถค้นหาตัวผู้กระทำผิดได้ ทำให้ท้องถิ่นหรือชุมชนนั้นอยู่ด้วยกันอย่างซื่อสัตย์และสงบสุข นอกจากนี้ พิธีกรรมยังเป็นที่พึ่งของประชาชนในชนเผ่า เพราะเสี่ยงข้องสามารถขับไล่ภูตผีหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ และประการสำคัญ เสี่ยงข้องทำให้คนในชุมชนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทพิธีกรรมนี้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร ไม่น่าจะเป็นคำถามที่จำเป็นต้องมีคำตอบ เพราะพิธีกรรมต้องการเพื่อสร้างความสามัคคี การอยู่ร่วมกันด้วยความปรองดองรักใคร่ เอื้ออาทรของคนในชุมชน เป็นกลไกของชุมชนอย่างหนึ่งที่มีความลึกซึ้งอยู่ในตัวของมันเอง ชุมชนในอดีตจึงอยู่ด้วยกันอย่างสันติและมีความสุขบนพื้นฐานของความเอื้ออาทร แตกต่างจากชุมชนในปัจจุบันโดยสิ้นเชิงที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทุกรูปแบบและยังหาทางออกไม่ได้ นับวันจะทวีความรุนแรง ความแตกแยกมีมากขึ้น จึงมีคำถามที่สำคัญว่า การสูญหาย หรือลดความสำคัญของพิธีกรรมเหล่านี้ เป็นสาเหตุให้ชุมชนมีความขัดแย้งเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ ถึงเวลาหรือยังที่ชุมชนควรจะหันหลังกลับไปมองภูมิปัญญาเหล่านี้ มาร่วมกันฟื้นฟูและให้ความสำคัญ เพื่อนำมาเป็นกลไกสำหรับสร้างสุขและสันติในชุมชนของตนเอง ให้พิธีกรรมนี้ยังอยู่คู่ชุมชนต่อไป